สวัสดีครับทุกคนครับตั้งแต่วินาทีที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ผมจะเริ่มเล่าเรื่องตามที่ footage ในกล้องในการ์ดที่โหลดออกมาจากกล้องเนี่ย ถ่ายมายังไงวูดดี้ถ่ายมายังไง ผมจะเล่าแบบนั้นเลย ผมจะไม่พยายามแบบเอานี่มาเสียบนู่นหรือเล่าท้ายไปหน้าหน้าไปหลังผมจะเล่าแบบนั้นเลย มันจะเกิดขึ้นในอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราอยู่กันที่ ไม่ใช่บ้านพี่เบนแล้ว เราอยู่กันที่เขาใหญ่ครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มานัดรวมตัวกันหลังจากที่ย่างเนื้อกันตรากตรำทำคลิปกันมายาวนานครับ มาเที่ยวกันจริงๆสักทีนะ มาพักผ่อนแต่ก็อดไม่ได้ที่จะถือกล้องมาครับ และไม่ว่าวูดดี้จะถ่ายอะไรในวันนี้ ณบ้านหลังนี้ผมก็จะพากไปตามนั้น และผมจะไม่มีการ สลับเล่าเรื่อง footage มายังไง ผม คุยไปอย่างนั้นเลย แล้วผมจะไม่ cut ด้วยทีเดียวจบ นี่คือบ้านของไอซ์ครับ ไอซ์มุมอร่อย คนนี้คือก๊อฟมาเยือนมาถึงแล้วหมอเหน่ง มาถึงแล้วนี่คือแก๊งเนื้อเนื้อของพวกเรามาถึงก็แทนที่จะไปสูดอากาศนะครับ ก็อดไม่ได้ที่จะเล่น mobile game ต่อมาไอซ์ก็เอาเบ็ดตกปลาขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุ จริงแล้วผู้ชายคนนี้คือ angler นะ คือสุดยอดนักตกปลาหนึ่งคนนะครับ ที่เขา เรียกได้ว่าอะไรอะ หมกมุ่นอะเกี่ยวกับการตกปลามาตั้งแต่สมัยยังวัยรุ่นแล้ว จริงๆตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่แล้วก็โสดด้วยนะครับ เจ้าของบ้าน อ้าวนี่ใครมาเชฟเจมมาพร้อมกับแมวของเขาเป็นแมวทั้งสองตัวที่ห้อยหน้าห้อยหลัง
ห้องก่อน ได้เลย มาก่อนได้เลือกก่อน ของคุย
เอาแมวมาด้วยครับ สาเหตุคือถ้าไม่เอามาคือจะอดตายอีกลึกๆในใจอย่างคือ อยากเอาแมวมาอวดเพื่อนนี่ชัวร์พี่เบนมาแล้วตอนเย็นนี่เย็นวันแรกกว่าจะมาถึงมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ ลูกๆและภรรยา เพื่อนๆก็ออกไปต้อนรับขับสู้ครับ เอาของลงกัน ตกกลางคืนครับ เรากินหมูกระทะกันเนื้อเนื้อกินหมูไหมมีคนเคยคอมเมนต์ถามเลยนะ
ย่างเป็นไหมย่างเป็นไหม
กินดิ กินเป็นปกตินะครับกินกินทั้งเนื้อทั้งหมูเลย
เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับไป
ส่วนถ้าใครแพ้กุ้งก็ไม่กินแค่นั้นเอง
สี่วัน
กินหมดทุกอย่าง หมูกระทะเนี่ยจริงๆอยากนั่งกินด้วยกันมานานแล้วนะ นานทีปีหนนะนั่งกินหมูกระทะแล้วอากาศเย็นที่นี่ตอนกลางคืนประมาณแบบ สิบกว่า กลางหุบเขาและชายคนนี้ครับเขาไม่เคยคิดว่าตัวเอง จะต้องห่างจากเตาเลยให้มาพักผ่อนวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังให้พี่เบนย่างเนื้อให้ใครกินเลยแต่ปรากฏว่าพอเขาเห็นเตาคามาโดโจอันจิ๋วก็ เลี่ยงไม่ได้ด้วยสัญชาตญาณของนักย่างปรีเข้ามาก่อกองไฟแล้วก็เอาเนื้อที่แทนที่จะไปวางบนหมูกระทะมาทำให้เพื่อนๆกิน มีคนทำ chili dog ก็คือเชฟเจมส์นี่นอกจากเตรียมแมวมาแล้วยังเตรียมหมูเตรียมขนมปังมาทำ chili dog และนี่ไม่ใช่แกงส้มและไม่ใช่น้ำพริกอ่องด้วยมันคือมันคือ chili dog นั่นแหละ เฮ้ย โฮมี่ โฮมี่คือลูกคนเล็กของพี่เบนครับ และผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวคนนี้เขาทำหน้าเคร่งเครียดในการเล่นบิลเลียด สาเหตุที่แท้จริงก็เป็นเพราะว่าเขากำลังแข่งขันอยู่กับเยาวชนครับ การที่เราแข่งขันบิลเลียดกับเยาวชนแล้วไปออมมือให้เนี่ยก็จะเป็นการไม่ให้เกียรติครับ เพราะฉะนั้นพี่ก๊อตก็เลยเอาจริงทำให้โฮมี่ถึงกับนี่ออกอาการออกอาการนี่เอาจริง เอ้ยจู่ๆก็ถ่ายเล่นไพ่ขึ้นมา อ๋อไม่ได้เล่นไพ่ไม่ได้เล่นการพนันดูดวงกันครับ ผ่านเวลา
วันนี้เราจะมีตัวนี้เลย short rib แต่ก่อนที่เราจะทำ short rib อันนี้เราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน นี่ไอ้พวกของผืดที่อยู่ตรงนี้ จัดการให้เรียบร้อย วันนี้เราจะแบบว่าใช้ rub พวกนี้นี่
เหตุผลก็คือเพราะเราหิว
เออเราพอดีเมื่อวานไม่ได้ทำ
เราเครียดรอ
มันเลยข้ามคืนไม่ได้ ปกติเห็นว่าเฮียเนิร์ดเนื้อไม่ข้ามคืน เนิร์ดเนื้อจะทำนี่ข้ามคืนนี่ไม่มี ไม่มีเหตุผลคือหิว
หิวอะแล้ว
แล้วเมื่อวานเนี่ยลืม
เมื่อคืนขี้เกียจด้วยนั่งเล่นเกมมันอยู่
ขี้เกียจ เมื่อคืนกินหมูกระทะ
ไม่ได้ข้ามคืนข้ามไปก่อนเมื่อวานข้ามไปก่อน
ข้ามไปก่อน เนี่ยเพราะเห็นปกติอะเวลาคนที่ทำไอ้ smoked short rib อะคือเขาจะต้องวางแผนข้ามคืนเนี่ยเพื่อให้มันบอกว่านุ่ม แต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วอะ score มันเยอะอยู่เดี๋ยวดูดิเชี่ยมีปักอยู่อย่างนี้นะไม่ไหวดูเดี๋ยวดูสกอร์มันดิเอเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องข้ามคืนขนาดนั้นก็ได้
อืม
เอามาย่าง
เนื้อเนี่ยมันมันสกอร์มันดีอยู่แล้ว
เออ
เราไม่จำเป็นต้องข้ามคืนนะมันก็อร่อยนี่เป็นไงเปลี่ยนพลิก
เชฟ
เออ
เลยพลิกวิธี
ตามเขา
ดี
ไอ้เหี้ยปรากฏ
ดี แพท
ไอ้เหี้ยกูรู้อายุเลย อ้าวแล้วเมื่อกี้กูเอามีดปักไปที่ไหน กูเอามีดปักไปตรงไหนวะเนี่ยทำการเซาะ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 เข้าไปอย่างงี้นี่นี่ให้มันโผล่มา นี่อย่างงี้ แล้วก็ปาดไปข้างหน้าก่อน ดูดิยืดเข้ามานี่เห็นปะพี่เจจะปาดออกแค่ไม่เอาเข้าหาตัว
ใช่แล้วแล้วแต่คนถนัดเลย
เออ แล้วแต่คนถนัดแต่ก็จะเสี่ยงต่อการมีดบาดแขน แต่บางคนแบบเฮ้ยเชี่ยหั่นออกมาแล้ว ติดเนื้อมาเยอะ ถามว่าเป็นอะไรไหม เป็น
เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่พูดหรอกกูไม่พูดหรอกว่าไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเสียดายของ
เอา ก็นึกว่าแบบว่าไม่เป็นไร
หลุดมาเยอะขนาดนี้เป็นดิวะ
ไม่ เนิร์ดเนื้อเขาเอาไปทำเมนูอื่นไง
เออเออ
ไม่ถ้าใครมือใหม่แบบว่ารู้สึกว่าปาดแล้วแบบโหเสียวไม่ถนัดเลย
เออ
บังเอาก็ได้ครับ บังเอาก็ได้แต่บังเอาก็คือ
บ้างเป็นตารางหมากรุกแล้วเหรอ
บังบังเป็นตารางหมากรุก
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเหรอ
แล้ว แล้วจบจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบจบเฉย
บ้างทหารอย่างเงี้ยไม่มีเหรอเออ
เออไม่มีเหรอ มีใครเห็นไอซ์ไหม
ตอนนี้เราทำทำอะไรอยู่พี่
ผมกำลังจะทำการช่วยพี่เบนแซะเนื้อครับ
ๆอืม
ทำยังไงพี่
ทำไง
เนี่ยเป็นเนื้อเนื้อแดงนักเหรอคิดว่าเนื้อแดงนักเหรอฮะเราคิดว่าเป็นเนื้อดีนักเหรอแดงขนาดนี้ฮะสกอร์มันเยอะนักเหรอฮะคิดว่าแน่นักเหรอ
คิดว่าแน่นักเหรอ เออคิดว่าแน่จะเอาเฮียปาดเอาเนื้อมาเยอะเลย
ว้าย
เรียกว่าเขาเรียกว่าแซะแรงไปหน่อย
วิธีจริงๆพี่จะชอบใช้วิธีแบบนี้เพราะว่ามันที่เราปาดมาตะเกียบเราปาดไว้อย่างนี้นะจับบางผืนไว้อย่างนี้นี่เห็นไหม แล้วก็เอาเข้าเข้าตัวอย่างนี้เขาเรียกว่าเราหันคมมีดเนี่ยงัดขึ้นนิดนึงแล้วก็ดึงเข้าหาตัว เนี่ยอย่างนี้ นะ แต่แต่มีดเรามี skin นะ
กินเลยพี่
skin เนื้อเนื้อ
เอ้ย
นี่
จริงเนี่ย
จริงเนี่ยจริงนี่
เท่
เฮ้ยพี่
limited
ไม่แพงไหม มันต้องพอแล้วล่ะเพราะไม่รู้จะหั่นอะไรออกแล้วตอนนี้ นี่เพราะมันมีน้ำมัน นี่เรียบร้อยแล้ว
ไม่สวยมากเลย
นี่เอาเอ้ยทำอะไรอ่ะอ๋อเอามา seasoning ก็จะ อ๋อนี่คือ rub ครับใส่เกลือใส่ใส่ผง rub สำเร็จรูปนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปเข้าตู้เย็นก่อนที่จะเอาไปอบต่อ นี่น้องหนวด เอาไปเข้าตู้เย็นไว้
ปัญหาคือจะ
อันนี้เป็นเนื้อที่หมอเหน่ง ทำขายออนไลน์นะครับก็เอามาให้เพื่อนๆกิน
ได้ประมาณนั้นนะเหลือจากเมื่อวาน เพราะปกติเวลาที่เราใช้ถ่านอ่ะ ก็คือจะลักษณะจะเป็นออกสีขาวๆแบบนี้แหละที่ไม่ใช่ดำสนิท ก็คือมันเผาพวกแบบสิ่งที่มัน toxic ออกไปหมดแล้ว เตาตัวนี้เป็นเตาคามาโดโจแต่ว่าเป็นคามาโดโจรุ่นจิ๋ว มันจะมี option นี้มาให้เหมือนกันเอาไว้สลับทำการอบก็คือมีแบบแผ่นเซรามิกอันนี้มาแล้วก็มีถาดด้านล่างให้เราใส่แบบนี้นี่ แล้วเราก็ไปวางตรงนี้เลย โชะ วางไว้แบบนี้ อ่าเพื่อไม่ให้ตัวไฟเนี่ยสัมผัสโดนเนื้อของเรา แค่เราแค่เอาตัวตะแกรงเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เนื้อวางปิดฝาควบคุมอุณหภูมิด้วย airflow พวกนี้นี่
เรียกว่ายิ่งมีลมพัดเยอะไฟก็จะแรงขึ้น
ฟังก์ชันคล้ายกันกับอันใหญ่เหมือนกันเลยแต่ว่าแค่พื้นที่มันเล็กกว่า
โออาเดียอะไรใช่ไหมอาเดียโดดีเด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  มาจากพี่เป็นเดเด
ผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนคนดูแหละว่าว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นคืออะไร
คนนี้เขามาหาเราถึงที่เอาเนื้อมาทอดถึงที่เออ
หยามหน้า
นี่เนื้อยี่ห้อแดกแกด
แกแดด
ตอนนี้มุกเยอะมุกเยอะ
สโลแกนนี่สโลแกนนี่สโลแกนว่าอะไรพี่
ทำไมเอาสโลแกนมาให้กูพูดล่ะ
สโลแกนของเราก็คือ
รสชาติเหมือนจะบูด
แต่เป็นสูตรของทางร้าน
มีอีกมีอีก
หรือว่าหรือว่าจะเป็นอมไว้จนเหนื่อยยังไม่เปื่อยให้กูอีก
กินน้อยเป็นยาถ่าย
กินน้อย อย่าระบาย
แอดมินอะไรนะ
คนคนขายแอดมินคนกินแอดมิน
เอาให้หมดเอาให้หมด
เดินตามกลิ่นมาตั้งแต่ชั้นสอง
กลิ่นมันกลิ่นมันหอมใช่ไหม
กินเนื้อ
กลิ่นมันเหม็น
กินอะไร
อะ
เอาไป
แล้วไงต่อแล้วจบไงอ่ะ
ก็ถามว่ากินเนื้อเหรอ
อ๋อ
แล้วพี่ไม่ถามว่ากิน
พี่เมื่อกี้ตื่นมาเนี่ยเดินตามกลิ่นเนื้อมาเลยโคตรหอมเอาเนื้อ
เดี๋ยวนะโคตรหอมกินอะไรกินตีน
พี่เมื่อกี้เดินตามโอ้ยเงียบกันหมดเลย
เอาอะไรวะ
ไอ้ยอมแพ้แล้วอ่ะ
จังหวะมันแย่มากเลยพี่เมื่อกี้ตื่นมาโคตรหอมเดินตามกลิ่นลงมานี่เลยอ่ะจากชั้นสองอ่ะ
เอาจากชั้นสองกูเร็วไปเอาใหม่
สู้เพื่อหมอไป
เอาอีกสักเพลงหนึ่ง
พี่เมื่อกี้ตื่นมาเนี่ยเดินลงมาจากชั้นสองอ่ะหอมมากเลยพี่
กินเนื้อเหรอ
กินตีน
ไอ้จินไปล้างตีน
พี่เมื่อกี้ตื่นมาอย่างหิวเลยอ่ะเดินตามกลิ่นมาตั้งแต่ชั้นสองอ่ะ
กินเนื้อเหรอ
กินตีน
อ้าวอยากกินเหรอ
ถึงตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำทำไมนะครับ แต่ก็อ่าในที่สุด chili dog ก็เสร็จแล้วนะครับ เอามาโรยบนไส้กรอก แล้วก็มีขนมปังที่พี่เจนเตรียมมา ส่วนพี่เบนก็แน่นอนว่าพอเอาเข้าตู้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วรับปิดแล้วก็เอามาย่างนะมาอบ
อยู่ในตู้เย็นมาสักพักแล้วเราก็เอามาเข้าเตาแผ่นเซรามิกมากันไม่ให้มันโดนไฟโดยตรง นี่ก็คือลักษณะของการวางเนื้อเพื่อเอาไปอบในเตาคามาโดะตัวจิ๋วแบบนี้ ปิดฝา ซึ่งเราจะอบอยู่ที่อุณหภูมิราวๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ ก็คือเป็น low and slow น่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าใครแวะไปที่ร้าน Beef and Bone เมนูเนี้ย ไม่ไม่ใช่เมนูลับหรอก มันอยู่มันอยู่ในไอ้นี่แหละ มันอยู่ในเมนู แต่ว่าอยากให้ลองสั่ง เป็น chili dog จากเชฟเจมส์กิน
คนนี้คือพี่หญิงครับ ภรรยาพี่เบน
โอ้โห
เนื้อเด้งมากครับ
แน่นแน่น
เนื้อเด้งมากครับ เด้งออกแล้วกัน หมูสับที่ผัดกับเป็นซอส chili อ่ะคือมันให้ความเผ็ด แก้เลี่ยนขนมปังมีรสหวาน มีชีสแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยเป็นไส้กรอกที่เป็นแบบ ไส้กรอกที่กัดแล้วน้ำน้ำระเบิดอ่ะไส้กรอกญี่ปุ่น คือพอสามส่วนมีชีสให้ความมันเข้มข้น กินเข้าไปด้วยกัน ไม่ขี่กัน ให้รสชาติมัน balance ถูกป่ะ
ใช่ มันจะต้องไม่แบบไม่ให้แซงกัน
อ่า
เพราะว่าถ้ามันมีอันไหนแซงปุ๊บคนจะรู้สึกเค็มทันทีเลย
งั้นเราน็อกรอบได้ไหม
น็อกรอบได้ไหม
น็อกรอบได้ไหม
น็อกน็อกได้
น็อกรอบ
น็อกน็อกรอบได้น็อกรอบน็อก
นอกรอบกลับมาได้
ไส้กรอกนี้กินแล้วไม่ต้องไม่ต้องดื่มกาแฟแล้วเพราะว่าไส้กรอกอาราบิก้า
อาราบิกิ
เงียบ
นี่ทุกคนเงียบทุกคนนึกชื่อไม่ออก
เงียบไปนี่คิดอยู่ฮะ
หรือว่าอยู่คนทำทราเวล
คือพอจบมื้อเช้าก็ตึงไง
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่า อุณหภูมิคือนิ่งจัด สองร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์แบบที่ไม่มีการเขยื้อนเลยดูดิ คามาโดโจนี่คือเป็นเตาคามาโดที่แบบ ขึ้นชื่อทางด้านการเก็บความร้อนแล้วก็บริหาร airflow ได้แบบ อืม นี่ proof แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในตอนนี้อุณหภูมิของ short rib เราได้เท่าไหร่แล้วมาเปิดดูนะ โอ้ aim เราอะอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอะประมาณเนี้ย แสดงว่ามันน่าจะต้องอยู่ในนี้อีกประมาณ สองชั่วโมงมั้ง แต่ถ้าจะกินสไตล์แบบว่า medium rare ก็คือเอาออกได้แล้วนะ เพราะว่าเนี่ยข้างในคอที่อยู่ด้านในจริงๆมันอะประมาณ เนี่ยร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบประมาณนี้แล้วอะ
คือมันสามารถเลือกได้ว่าจะกินแบบรมควันยาวนานสุกสุกหรือจะกินเหมือนสเต็กธรรมดาก็คือแบบร้อยสามห้าอย่างที่พี่เบนบอกและแล้วเพลงมา วูดดี้ก็พาทุกคนไป พบกับ บรรยากาศที่สวยงามอีกครั้งและนี่คือหมอเหน่งที่ยังหมกมุ่นอยู่กับไอ้ เนื้อ พวงเนื้อนี้ไม่เลิกนะครับเพราะว่ามันก็อร่อยเพื่อนๆทุกคนก็ชื่นชอบนี่ทานขาวประมาณนี้พร้อมจะย่าง searing ผิว
ตอนนี้ข้างในมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อย สามสิบร้อยสี่สิบละเดี๋ยวเราจะเอามันออกมาพักก่อน ร้อยสามโอ้โหพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ พอมันพักให้อุณหภูมิมันลงไปแป๊บหนึ่งเงี้ยเดี๋ยวเราจะมา sear กันแล้วเราก็ค่อยๆ sear ไปเรื่อยๆช้าๆจนกว่าอุณหภูมิมันจะถึงจุดที่เราอยากจะกินก็คือประมาณตอนแรกเราบอกว่าร้อยเท่าไหร่วะ
ตอนแรกบอกร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบป่ะวะร้อยห้าสิบเอ๊ะจำไม่ได้เออช่วยไปพากหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้ว ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราจะกินประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ อืมแล้วก็เอามาหั่นกินกัน
ก็คือไม่กะจะแบบว่าสุกจ๋าๆแบบเท็กซัสบาร์บีคิวแล้วน่าจะกินแบบสเต็กแล้วอันนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เขาอะไรเขาอะไร
เขาชีจันทร์ เขาใหญ่เขาใหญ่วันนี้เราอยู่เขาใหญ่ คือตอนนี้เรามาปาร์ตี้กัน
เฮ้ย ใครอะ ไม่เคยรู้จักใส่แว่นเลยจำไม่ได้ดิ
ออกจากจักรวาลเนิร์ดหมูแล้ว
อ๋อเหรอ
เข้า character เลย
เขามากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อวานครับ
มา
มาปาร์ตี้ตั้งแต่เมื่อวาน
นี่อันนี้ใช่ใช่ คนเมื่อคืนไหมครับ
ใช่
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปไหน
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนปาร์ตี้กันไปหน่อย
คุณก๊อตครับ
ครับผม
คุณช่วยแนะนำคนดูให้รู้จักคนคุณหนวดคนนี้ก่อนเขาจะเห็นกันในในมุมตลกอย่างเดียว
ครับผม
แท้จริงแล้วครับเนื้อแท้ของเขา
เป็นคนเลื้อน
เนื้อแท้ของเขาเขาเป็นคนเขาเป็นคนเรียบร้อยครับ เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่
ยังไงบ้าง
กินกินน้อยๆกินน้อยๆ
กินน้อยต้องใช้คำว่าดื่มน้อยๆดื่มน้อยๆดื่มให้น้อย
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำเยอะน้ำอุ่นน้ำอุ่น
คนนี้เหรอครับคนนี้คือพี่ชายสุดที่รักผมอีกคนครับ
ครับผม
อ๋อ
เบอร์เบอร์อะไรให้เป็นเบอร์อะไร
ต้องเสียใจมากเลยพี่ก๊อตพี่ก๊อตไม่สามารถเป็นเบอร์หนึ่งได้
พาเขาออกมาจากควันก่อนพาเขาออกจากควัน
เพราะเพราะยังไงเพราะเพราะเพราะยังไงในชีวิตชีวิตผมแล้วนี้พี่เบนก็เป็นมือหนึ่งเสมอครับ พี่ชายเบอร์หนึ่งแล้วค่อยเป็นพี่คนภาคแล้วก็เป็นพี่ก๊อต
อ๋อพี่นี่ก็ดัง
ใช่ส่วนในคนที่กลับบ้านไปแล้วเราไม่นับ
เขามาเยือน
ขาเปียกไหมพี่ขาเปียกหมดแล้ว
อ๋อเลียเหรอ
แล้วดูแล้วลงไปคือรองเท้ากับเท้าแม่งไม่
คน คนไม่เหลือแล้วคนแค่ไม่เหลือ
รองเท้ากับเท้าแม่งไม่ match กันด้วย
ไอ้มุมอร่อยคือหนึ่งในแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะคนตกปลาเขาเรียกว่าอะไร angler แบบ
anchor
angler แบบเบอร์ต้นของเมืองไทยครับ
เฮ้ย
อ๋อ anchor
อันนั้น
ไอ้นี่ไง
ที่เป็นปลา
โอ้โหไอ้เหี้ย shot feel เลยไอ้ที่ไอ้ที่เวลาแบตมือถือหมดแล้วก็เอามาเสียบชาร์จได้
เนี่ยตั้งแต่นี้ไป YouTube เราปักตะกร้าอะไรก็ได้ใช่ป่ะที่มันปรากฏอยู่
เออ
แว่นอันนี้ปักได้ไหมเอา
ได้
เอาอันนี้คือเอาปักเลยปักเลย
ไม่มีคนถามจริง
มีคนหายช่องเฮียเนี่ย
มีคนถามจริงว่าไอ้แว่นเนี่ยหาซื้อที่ไหนเพราะแม่งมันพิเศษตรงที่ว่ามันปิดตรงนี้เว้ยแล้วเวลาเราย่างสเต็กแม่งควันแม่งเข้าตาน้อย ไม่ได้ไม่เข้าตากูบอกเข้าตาน้อยลง
คือมันมันไม่ได้ดูดจุ๊บหรอก
เออมันไม่ได้ดูดแต่ว่ามันกันเห็นไหม
นี่นี่
เออ
ดูดีมากเลย
เฮ้ยบนหูนี่อะไรเนี่ย
บนหูนี่เอาแม่งจะปักทุกอย่างเลย
เจ๊ไฝ่ก็เจ๊ไฝ่อะเดี๋ยวเจอลุงเบน
กลางวันทำอะไรกินไป
chili dog ครับผม
chili dog แต่ไม่มีภาพ insert นะครับหาเรื่องคุยไปเรื่อย
นี่มีแล้วโอ้โหพอดีพอดีคนพากย์เสียงตื่นสายครับผม
ก็มันมีอะไรพูดแล้ว
อันนี้เป็นเนื้อพวงนะ
เนื้อพวงอันนี้เอามาเองปะเนี่ย
เอามาเอง
ใครจะรู้ว่าเขาก็ทำอาหาร เออ
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อเนื้อพวงขายเนื้ออยู่เป็นเนื้อชื่อแก่แดด แต่ว่าเพื่อนๆอยากกินเนื้อพวงก็เลยเอามาเสียบเป็นพวงซะเลยพี่ไปหาตามเน็ตซื้อกินเอาเอา
เนื้อแก่อ๋อเขาขายขายเนื้อกูกูเปิดช่องเนื้อมาสามปีไม่เคยขาย นี่ขายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากอยากกินไปกินได้
ดราม่าเรื่องว่าแบบว่าเวลาซื้อของไปฝากแล้วบอกว่าเอาไปแก่แดดมึงด่ากูทำไมเนี่ย
นี่คนนี้คือ
ทำปากตามด้วย
สวัสดีครับ
ทำปากตาม
สวัสดีครับคนพากย์เสียงในช่องเนิร์ดเนื้อครับ
ปวดหัวกูปวดหัวกันนี้จริงก็ยังมีคนเชื่ออยู่นะทุกวันนี้
ไหนลองพูดเสียงตัวเองสิว่าใช่คนพากย์เสียงไหม
คนพากย์เสียงครับ
เออยังมีคนยังมีคนใครเถียงกันว่าคนไหนคือคนพากย์เสียง
ครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
เอ่อราชันแห่งการเที่ยวรีสอร์ท
อากาศดีมาก
นะถ้าใครที่ตามเพจชื่อว่าอะไร
อมนิ้วไม่ใช่อมยิ้มอมยิ้ม
เล่นเล่นเองก่อนเถอะเล่นเองก่อน
เข้ามาแล้วอายุแบบคนดูนะพวก Gen Z ทั้งหลายไม่รู้จะรู้จักจากเขาหรือเปล่านะครับ Gen Z ตอนปลายทั้งหลายก็คือศิลปินชื่อดังท่านหนึ่งในยุคที่ YouTube เฟื่องฟูเรื่องการ cover นะครับหรือชื่อวงว่า
thirty-eight Years Later พี่ที่แม่งซอมบี้เยอะๆไอ้เชี่ย
กูกำลังจะเล่นเลยพี่กูรูมมาแล้วนะเมื่อกี้
ออกเพลงใหม่บ้างไหมช่วงเนี้ย ช่วงนี้ออกเพลงใหม่บ้างไหม
เพิ่งออกไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
กับซิงเกิลที่มีชื่อว่าคำว่ารักไม่พอแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากกินเนื้อเราก็มาเจอเพื่อนๆทุกคน
ครับเอาบอร์ดเกมมาหรือเปล่า
เอามาแน่นอนครับ
ครับ
ถ้า seasoning เยอะ ก็เค็ม seasoning น้อย
ก็ไม่เค็ม
เออไม่เค็ม
ก็จืด
ความดึงหน้าเขา
ขอ inner พี่เบนฮะ
ทางโน้น
ก็แค่โรยเกลือ
ใช่
กรอบอยู่ข้างหู
เป็นยุงเลย
นี่นี่คือบ้านมาเฟียสองคนแล้วทีนี้กำลังวางแผนจะไปเก็บไอ้หนวดคืนนี้โจทย์คือเราจะทำอาหารแล้วใส่ยาพิษให้เขา
โอ้โห
อันนี้เป็นลูกน้องลูกน้องอันนี้ลูกพี่
นายนายครับครับผิดผิดพร้อมไหมนะครับ
อะไรนะ
ผิดพร้อมแล้ว ผิดพร้อมแล้ว ได้ยินยังครับนาย
มาเฟียที่อะไรวะได้บอกผิดพร้อมแล้ว
เออไอ้เหี้ยได้หลอกคมๆดิ ได้หลอกแบบคมๆแค่แค่เงี้ย
พร้อมแล้วครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออมึงมาพิษพิษพิษพร้อมเลย
เอาไงต่อ
ก็ต้องรอเวลา ไอ้เหี้ยแผนคือลุยกลางคืน ยังมีแสงอยู่
ลูกน้องมันต้องไม่เข้าใจไง
เราจะไม่ใส่พิษลงในเนื้อ เพราะเราคือเนื้อเนื้อ เราจะใส่พิษลงในน้ำไอ้นี่มันดื่มน้ำเยอะ
เอาแค่เบาๆหรือถึงตายครับหน่อย เอาแค่เบาๆหรือเอาถึงตายครับหน่อย
เอาแค่เบา
และนี่ก็คือมื้อเย็นของวันที่สองครับเรามีทั้งซี่โครง ทั้งเนื้อนี่นี่คือ ribeye ติดกระดูกครับ bone-in ribeye ยาวก็เรียกโทมาฮอคไง เดี๋ยวสับกันย่างไปช่วยกันทุกคน enjoy มาเที่ยว เพื่อที่จะแบบพักผ่อนจากการย่างเนื้อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ย่างเนื้อพอย่างเนื้อก็เป็นทั้งการพักผ่อนและเป็นทั้ง ช่องด้วยเออผมอยากรู้ว่าเจ้าของร้านสเต็กแม่งจะย่างสเต็กขนาดไหนวะ
นี่ข้างในยังดิบอยู่เลย
กลัวไฟหรือเปล่า
ถ้าผมย่างมานี่พี่เบนจะย่างเก่งขึ้นมาอีกนะ
จริงมัน
เฮียไฟไฟแม่ง
ผมก็ทำได้พี่เบน
จอยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้กินนะ
โอ๊ย
Turn out to be competition ครับ
Short rib ตอนแรกเรากะว่าจะกินเป็นแบบ smoke แต่ว่าเราเปลี่ยนใจแล้ว พอดีว่าเอา probe จิ้มแล้วมันแบบแม่งนิ่มไง ก็เลย กินเป็นสเต็กเลยดีกว่า
เนื้ออะไรเนี่ยเนื้ออะไร
อันนี้เหรอ เนื้อวัว
ใช่
ว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วตบมือให้เลยว่าแล้ว
ไอ้ตบมืออุปทานหมู่ทำไมวะเนี่ย
เล่นเสียต้องมีรังสิตอะไรเงี้ย
ปอควาย แม่งเชียร์จะกูอายเลย
Short rib เนี่ยคือส่วนไหนของวัวครับ
Short rib อันนี้คือส่วนของกระดูกครับ กระดูกวัวครับ
กระดูก
ไม่ตบมือทำดีไม่ตบมือ
ไม่แล้วตรงไหนเขาให้เล่นมุกวะ
เออมุกอยู่ตรงไหนนะ
มุกอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้สาระไง
ปูอยู่ปูอยู่
กระดูกวัวเนี่ยมันมันมันอร่อยกว่าสเต็กที่เป็นไม่มีกระดูกยังไง การมีกระดูก
ยัง
ไอ้นี่ถามดีถามดี
ระหว่างวัวที่มีหนวดกับวัวไม่มีหนวดพี่เลือกกินอันไหน
พี่เลือกตัวที่มีหนวดแล้วกัน
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ยากเลย
อุณหภูมิภายในเนื้อที่สุกจะกินได้ของอันนี้คือ
ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบ
สาระสาระ อุณหภูมิในห้องไอจินตอนกลางนอนคือ
ยี่สิบองศาเซลเซียส
เอารู้อีกแล้ว
เอารู้
ชอบแอร์เย็น
กูว่าพอไหม
สิ่งที่ห้ามทำในที่นี่คือ
การปรบมือ
โดนมะพร้าวยัง
พี่พี่ไม่ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานไงเมื่อคืนตีห้าเนี่ยแห้งกันหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อโอ้เมื่อคืนเมื่อคืนเล่นโป๊กเกอร์ตีห้าเหรอ
ตีห้าพี่
ไม่ประเด็นคือเรื่องเรื่องนะไปดูสำรับไพ่
ทำไมนะทำไมนะทำไม
ไพ่ไม่ครบ
ไม่ใช่ไพ่ไม่ครบ
ไพ่เกิน
เออเอ้าแหม่มแม่งมีแบบเจ็ดแปดใบอ่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงผมก็งงเมื่อคืนเล่นกันยังไงวะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ผมเพิ่งรู้เฮ้ยห้าดอกจิกเปิดไปไอ้แม่งใหม่ก็ห้าดอกจิก
ช่วยกันย่างครับคนละไม้คนละมือไป
ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ work เดี๋ยวไปนั่งรอละพอละ
ไม่ไม่จริงอ่ะเมื่อวานกินหมูกระทะอยู่ดีๆก็เซียนอยากจุดเตาอยากย่างอยากย่าง
เดินมาถึงเห็นไอ้นี่เฮ้ยเฮ้ยจุดไฟ
จุดเลยอยาก
ไม่ไหว
ได้ย่างตัวนี้เมนูอะไรครับ
โอ้โหมาเป็นลำเลย
ลำ
ของอาหารไม่ใช่ของเล่น
การย่างเนื้อหลังขนหลังแข็งให้เพื่อนกินครับถือเป็นการ เรียกว่าอะไรอะอนุโมทนาบุญอย่างหนึ่งคือเป็นจิตอาสาที่จะหยิบยื่นความอร่อยให้กับคนอื่นเราก็เลยมีเทคนิคว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนย่างหรือแม้กระทั่ง seasoning เอง แตะศอกครับเป็นการเกาะ เกาะชายโครงเนื้อขึ้นสวรรค์นี่แตะศอกกันไปได้บุญ ถึงแม้จะไม่ได้ทำเอง
ด้วยความที่คนมันเยอะด้วยแล้ว Porterhouse เนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ยมันมีอยู่สอง part part หนึ่งเป็น striploin อีก part หนึ่งเป็น tenderloin ก็คือเราสามารถแชร์กันได้แบบว่าเนี่ยหลาย part ในแค่ย่างแค่ครั้งเดียว
มีคนแบบว่าชอบส่งเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายเฉย
ออกมา
แต่ยางนั่นเนี่ย
เหี้ย
อยากได้ที่คีบปลา ข้อดีของที่คีบอันนี้ก็คือปากมันแบนนะ
ใช่ปากมันแบนด้วยและอันนี้คือหายากมาก
อ๋อไม่มีค่อยมีขายเหรอ
สอดเข้าไปก่อน ได้ไหมสอดได้ไหม
ทำหายทำหาย
อ๋อ ทำหายทำหายมันหายากมาก
แน่นๆพลิกพลิกพลิกเลยเออ
เปิดการหายใจเปิดการหายใจ
การหายใจ
สอนลูกสอนหลาน
นี่เออ
นี่ครับ
ลองดูดิลองไม่สอดเข้าไป
สมมุติว่าวันหนึ่งผมมีลูกแล้วผมอยากจะสอนลูกย่างเนื้อมีคำแนะนำไหม
มีมีคือสิ่งสำคัญเลยอ่ะคือเวลาให้เขาย่างเนื้อเนี่ย วิธีสอนเลยนะสำหรับเด็กเนี่ยคืออย่าไปกดดันเขาอย่าไปเร่งเขาค่อยๆสอนพูดดีๆเบา
ๆแต่เมื่อกี้อะ
แล้วเราก็ตัดสลับไปอีกช็อตนึง
มาดีจัด
การย่างไฟเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ตกใจอ่ะคือทุกอย่างมันต้องสงบ แล้วพอย่างไปเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้พอเรียนรู้ปุ๊บเขาจะไม่กลัวไฟใจเย็นๆ slow is fast
คนนี้คือพี่ฮิมครับลูกชายคนโตพี่เบน
ชมหน่อย
เออนี่เยี่ยมมากลูก เออ
โอ้ยควัน
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องตกใจเวลาสอนลูกย่างเนื้อนี่ฮิม แปดขวบ เห็นไหมเขาสามารถย่าง porterhouse ได้แล้ว เริ่มไหม้แล้วเร็ว
อย่ากดดัน
เร็ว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 เลยเอออย่าอยู่ในไฟนะลูกเร็วเร็วเออจะไหม้แล้วดำหมดแล้วเร็วๆเอาพลิกพลิกด้านเปลี่ยนด้านด้วยเร็วเสียบไปเร็วๆไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นเสียบเสียบเร็วๆเสียบอย่างนี้ไปไหนมานี่ก่อนอย่าไปไหนเลยเฮ้ย
สอนลูกต้องใจเย็นๆนะ
เสียบดีๆเสียบเสียบให้มันเข้าเออหมุนไปนั่นแหละนั่นแหละตอนป้าเจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยป้าเนี่ยนะ
ไม่จริงหรอก
อย่างเวลาที่เราสอนเด็กๆย่างเนื้อกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่สอนก็จะมีพวกเพื่อนๆในชาวเนิร์ดเนื้อนี่แหละคุณอาใจดีทั้งหลายเนี่ยจะคอยช่วยให้คำแนะนำกับเด็กๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะ step มาเป็นรุ่นต่อๆไปจริงๆพี่ก็ไว้ใจพวกเขาเสมอนะไม่ห่วงเลย
พี่ดีๆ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 ให้เวลาหน่อย
ทุกคนฝากด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปย่างตัวอื่นก่อน
ได้พี่เดี๋ยวดูแลลูกพี่ให้
เอ้ยอันซ้ายจะไหม้แล้วจะไหม้แล้วจะไหม้เออ
แล้ว ยิ้มเร็วเร็วเร็ว
อันขวาจะหล่นแล้วเนี่ยอันขวาอันขวาเหยียบมาขวาหน่อยดิ
ตอนพ่อเจ็ดขวบนี่ย่างวัวทั้งตัวนะ
อย่าให้มันซ้อนกันอย่าให้มันซ้อนกันเอ้ยมันนี่
เออ
เอาตัวไหนทำไมพลิกอีกแล้วเอออันขวาพลิกอันขวา
ทำเองนี่
พลิกก่อนพลิกอันขวาก่อน
ให้มันทำทำเอง
เอออันขวาก่อนเออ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 
เอ้ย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 
เอ้ย
ดูกวนเหรอเนี่ย
พอแล้ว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 โทษนะโทษนะ
เม็ดมันมีระยะอยู่นี่ดูมันมีระยะอยู่ถ้าเราเอามือเข้าไปข้างในเราจะร้อนเราอยู่ที่เห็นป่ะเห็นขอบเตาป่ะ
ตอนนี้เวลาผ่านมาจนถึงประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ดนาทีครึ่งแล้ว ใครยังอยู่กับเราบ้างครับ คุณที่ยังอยู่กับเราครับผมผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าคุณน่าจะไม่เปิดทิ้งไว้ก็ก็คงจะ enjoy โดยไม่คิดอะไรมาถึงตอนนี้ได้ ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมดจากเตาที่เป็น searing แบบนี้นะ ด้วยการโกยถ่านไปอยู่แค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เปลี่ยนเป็นโหมด bake เปลี่ยนเป็นโหมด bake ก็คืออบ
เพราะว่าตอนนี้เนิร์ดเนื้อเดินทางมาถึง เอื้อเอื้อเลยเดินทางมาถึงปีที่สามแล้วนะครับเราอยู่ด้วยกันมา สามปีแล้วนะ สามจุดหนึ่ง อ่ะ สามจุดศูนย์ เอ้ยตบมือทำไมฮะปกติไม่เคยทำนะติดตอนกลางวันแน่นอน คืออยากจะขอบคุณนั่นแหละครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้กับคำที่พูดว่าแบบทำเรื่องเกี่ยวกับเนื้ออย่างเดียวมันจะไปได้ถึงไหนสามปีแล้ว และไม่ได้มาเพียงลำพังครับเนิร์ดเนื้อมากับคนดูตอนยาวของพวกเราคนดูตอนยาวซึ่งมีปริมาณน้อยนิดอยู่กับพวกเรามาถึงตอนนี้ ผมอยากฟังเรื่องของพวกคุณบ้างแล้วอะ ใครไม่รอดแน่งานนี้ใครไม่รอดแน่ พูดพร้อมกันนะครับ
แกไม่รอดแน่ก๊อฟมาเยือน
อันนี้อันนี้ก็มาเยือนกลับไปก่อน คือผมอยากฟังเรื่องของพวกคุณบ้างแล้ว พวกผมเล่าเรื่องพวกผมมาค่อนข้างเยอะมากเลยสามปี อยากรู้อยากให้คอมเมนต์กันหน่อยครับว่า ทุกวันนี้ย่างเนื้อกันไหมทำอะไรกินกันบ้างได้ทำตามในแบบเนิร์ดเนื้อหรือเปล่า วันหยุดได้ใช้เวลากับครอบครัวไหมแล้วการกินเนื้อมันมันมันเปลี่ยนคนรอบตัวคุณแบบที่เราเป็นหรือเปล่า
ต่อยคุณไหมอ่ะ
ไม่ใช่
อะไรวะ
น้องแท็กน้องแท็ก
อร่อยไฮไฟ
คือทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วก็มีมีคุณคุณนายไรท์คนเนี่ยนะที่วันนี้ไม่มาคือทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย ไม่มีทางที่จะมารวมตัวกันได้อะแต่ละคนอะ ในวัยแบบเนี้ยสามสิบอะถ้าไม่ใช่เพราะเนื้อ สำหรับสำหรับชิ้นที่สำคัญที่สุด
มีความสำคัญที่สุด
หน้าตามันดูแบบ
พี่ให้จิน
เป็นอย่างอื่นไม่ได้
ทำไมมันเป็นเอ๊ะทำไมรูปร่างมันคุ้นคุ้นคุ้น
ต้องพลิกกลับด้านครับต้องพลิกกลับด้านครับตัวทีครับตัวที
อ๋อต้องเป็นตัวทีอ๋อต้องถืออย่างนี้อย่าถืออย่างนี้
เอออย่าถือ
อย่างนี้
คือการทำช่องเนิร์ดเนื้อถือเป็น good move ของพวกเรามากไม่ใช่แค่ว่ามันทำแล้วมันเกิดช่องอ่ะมันทำแล้วมันเกิดเพื่อนเพื่อนทุกคนคือเพื่อนที่เกิดจากการมาเนิร์ดเนื้อจริงๆครับแล้วอยู่กันมาแบบยาวๆขนาดนี้เราเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดว่าช่องนี้เกี่ยวกับเนื้อและมิตรภาพสามปีนี้ก็ยังคง remain เป็นแบบนั้นอยู่ครับเอาจริงป่ะคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์ในตอนยาวคือเจ้าเดิมๆหน้าเดิมๆนะแล้วผมจำได้เลยนะผมเป็นคนตอบคอมเมนต์อะทุกคนยังมากันเรื่อยๆผมแบบรู้สึกผูกพันเหมือนกันนะวันหนึ่งเราต้องเจอกันว่ะเพื่อนวันหนึ่งเราต้องกินเนื้อด้วยกันมันมาถึงแน่นอนครับเร็วๆนี้อยากให้รูปแบบอีเวนต์แฟนมีตของเราเป็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้ด้วยสำหรับวันนี้พี่เบนและก็ผมคนพากย์เสียงเนื้อเนื้อต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนแล้วเจอกันครับ